ชมรมช่างตัดผมและก็เสริมสวยอำเภอท่าบ่อก็ได้นำทีมช่างจิตอาสาร่วมบำเพ็ญประโยชน์บริการตัดผมฟรีแก่ผู้ป่วยและญาติที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อครับ ที่ลานมิ่งมิตรโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่ออำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายศูนย์ประชาสัมพันธ์โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อร่วมกับชมรมช่างตัดผมและเสริมสวยอำเภอท่าบ่อนำทีมช่างจิตอาสาร่วมบำเพ็ญประโยชน์บริการตัดผมฟรีแก่ผู้ป่วยและญาติที่เดินทางมารักษาพยาบาล โดยมีผู้ป่วยและญาติผู้ป่วยก็รับการตัดผมฟรีในครั้งนี้กว่า สี่สิบ คน นายประเวศโพสะอาดประธานชมรมช่างตัดผมและเสริมสวยอำเภอท่าบ่อกล่าวว่าการบริการตัดผมฟรีแก่ผู้ป่วยและญาติได้ทำกันมาอย่างต่อเนื่องประมาณ สี่ ปีแล้ว โดยจัดขึ้นทุกวันพุธที่สองของเดือนคือหนึ่งเดือนต่อครั้งซึ่งก็จะมีชมรมช่างตัดผมและช่างเสริมสวยในอำเภอท่าบ่อที่เป็นมืออาชีพมาบริการฟรีครั้งละ สามถึงห้า คนเพื่อตัดผมให้กับผู้ป่วยถึงห้องผู้ป่วยหรือแม้แต่ในห้อง ไอ ซี ยู และญาติผู้ป่วยที่มาเฝ้าผู้ป่วยซึ่งแต่ละครั้งนั้นก็จะได้รับความสนใจจากผู้ป่วยและญาติผู้ป่วยเป็นจำนวนมาก ทางด้านคุณยายหวีอินเสมียนอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปีอยู่บ้านเลขที่ สิบเอ็ด หมู่ที่หนึ่ง ตำบลพานพระอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายกล่าวว่า ตนมาตัดผมเป็นประจำเพราะมาหาหมอตรวจลำไส้ใหญ่ในทุกๆวันพุธของเดือนและได้แวะใช้บริการทุกครั้งถ้าไปใช้บริการตัดผมที่ร้านจะตกอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อครั้งแต่ที่บริการฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายและเป็นโครงการที่อำนวยความสะดวกแก่ตนเองได้ดีมากด้วยครับ